โดยส่วนตัวแล้ว วีนเวียงวิน ทุกอย่างขี้โมโหขี้น้อยขี้น้อยใจ แต่ ป้ามุกมองต่าง ป้ามุกเห็นความเป็นเพชรเม็ดงามมองเห็นความดี ที่มีอยู่ในเนื้อในของผู้ชายคนนี้นะคะกราบขอบพระคุณเวทีเทวีศรีสยามนะคะที่ให้โอกาสกับผู้หญิงแคระตัวเล็กๆนะคะได้มีโอกาสขึ้นมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะและก็ได้รับเกียรติถึงสามสายสะพายด้วยกันนะคะคือเทวีศรีนครกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นสายสะพายประจำจังหวัดและก็เทวีศรีสันทนาการนะคะและอีกตำแหน่งคือเทวีศรีนวลสนอนะคะของเวทีประกวดเทวีศรีสยาม ดรโฟกัสจะบอกป้ามุกอยู่เสมอว่า ไม่ว่าจะประกอบกิจการงานใดก็แล้วแต่จะไปตรงไหนจะเดินจะเหินจะนั่งอย่าลืมว่าตัวเองเป็นนางงามนะคะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาป้ามุกก็จะแบบ สวยเลิศเชิดหยิ่งแม้กระทั่งตอนนอนนะคะ และสิ่งหนึ่งที่ป้ามุกอยากจะกราบขอบพระคุณแล้วก็ขอฝากกับน้องๆในเวทีเทวีศรีสยามนะคะทั้ง รุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องนะคะดรโฟกัสจะบอกอยู่เสมอว่า มงกุฎและสายสะพายเปรียบเหมือนพัตราภรณ์ที่ประดับเรือนกายประดับเกียรติยศของนางงามแต่ละจังหวัดนั้นๆนะคะเวลามีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้น้องๆนางงามและก็รุ่นพี่นะคะสวมใส่มงกุฎแล้วก็สายสะพายของตัวเองไปประกอบกิจกรรมกับจังหวัดนั้นของท่านด้วยความภาคภูมิใจนะคะและสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณจากใจจริงๆสำหรับผู้ชายคนดีคนนี้ของดิฉันขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งกับดรศรีสุริยะจันทร์ตรีภพค่ะดังอีกนิดนึงค่ะดังอีกนิดนึงดังๆเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่นะคะคุณแม่เป็นคนน่ารักจริงๆนะคะเป็นคนที่สนุก